นั่นมันเป็น character ของเขา
บรรยากาศ การซ้อมลำมื้อแรกครับพี่น้อง
เขา เล่นใหม่เขาก็ต้องเป็น character ตัวใหม่เขาเดี๋ยวมันสิดีของมันเอง แต่คือนักร้องนั่นล่ะเห็นว่าเขาไปร้องเพลง
รับบทเป็นยังครับมื้อนี้
ก๊อปกันจังซี่
เป็นตะคนลบ
ไม่จำเป็นต้องไปเอาเสียงเหมือนต้นฉบับ เอาสไตล์ของเขาเดี๋ยวมันก็ม่วนเองเพียงแต่ว่าเขาเบิ่งเป็นแนวทางให้ว่าเออมันไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้การแสดงการเว้าคือกัน พออยากจักหน่อยลำซุมื้อนี่สำบายหลายแต่พอว่าจังซั่นซะแต่สิ่งสำคัญสุดก็คือให้รู้จักหน้าที่เจ้าของรับผิดชอบพ่อต้องการแค่นั้น แล้วก็สำคัญสุดก็คือหนึ่งเวลาเขาเล่นนำกันเนี่ยเข้าใจบ่ตัวแสดงต้องคุยกัน ถ้าตัวแสดงคุยกันเฮ็ดจังไดก็ดีลูกเข้าใจบ่ตัวพระเอกกับนางเอกประกบกันเนาะเว้ากันคันสิเว้าจังซี่เด้อผมสิเว้าจังซั่นเด้อจบง่ายๆเข้าใจง่ายอยู่นำกันนี่กันผู้หนึงเว้าจังซี่เว้าจังซี่แต่ถ้าตัวแสดงอยู่นำกันบ่คุยกันจังไดก็บ่ดีเขาจะว่ากูล่ะผู้หนึงมึงล่ะผู้หนึงจะไปคิดจังซี่เขาต้องเป็นทีมเข้าใจบ่ลูกบ่ได้มือนี้มืออื่นก็ได้บ่ได้มืออื่นมือฮื้อก็ได้เอาง่ายๆคืองานเขามันมีอยู่แล้วล่ะเข้าใจบ่บ่ต้องไปซีเรียสพอพยายามบอกเลยว่าเวลาเขาเล่นเขาแสดงเนี่ยเขาบ่ต้องซีเรียสเขาสบายสบายไปขอให้ทุกคนมีอารมณ์แล้วก็มีศิลป์ในการเล่นเข้าใจในเรื่องของมันแค่นั้นจบง่ายๆเลยลูกเรื่องก็เป็นแค่เรื่องไปซื่อๆเขาสามารถฉีกแนวได้ฉีกแนวหมายถึงจังไดสมมติว่าในเหตุการณ์สถานการณ์เขาก็เล่นบ้านนี้เป็นแบบนี้แม่นบ่ทุกเที่ยเขาก็เล่นจังซี่เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่จำเป็นต้องไปเล่นของเก่าแต่ว่าให้อยู่ในบรรทัดฐานของตัวนี้ซื่อๆแต่บ่ให้หลีกหนีไกลก็พ่อต้องการแค่นั้นคือเขาเล่นแบบใหม่เขาก็ต้องเอาสไตล์ใหม่นางเอกคือกันพระเอกคือกันตัวแสดงทุกคนมีคำบอกได้บอกมาเลยลูกบอกมาเลยแสดงออกมาถ้าพวกตัวบ่เว้าพวกตัวบ่ปากพวกตัวก็สิบ่ได้เว้าบ่ได้ปากจักเที่ยเพราะฉะนั้นเขามีความสามารถเขาแสดงออกมาผิดถูกจังไดจังค่อยว่ากันเข้าใจเนาะนั่นล่ะพ่อบ่ได้ต้องการอิหยังต้องการแค่นี้แล้วก็เวลาแสดงนำกันคุยกันก็พอจบก่อนสิออกฉากหรือจังไดคุยกันซะก่อนออกไปนี่ผมสิเว้าจังซี่ไอ้สิเว้าจังซี่ฉันสิเว้าจังซี่เด้อต้องคุยกันถ้าตัวแสดงคุยกันอันไหนมันก็ต้องดีเข้าใจบ่เพราะว่าเขาแสดงนำกันได้ลูกเนี่ยเวลาเว้ากันคุยกันก็ต้องถามกันบ่แม่นไปถามอยู่หน้าฮ้านเด้ถามอยู่หลังเวทีพี่เด้คุยกันบางทีกันเขาซ้อมได้แล้วปุ๊บมันสิเข้าใจง่ายมันสิไปแบบอัตโนมัติของมันเองเลยเข้าใจบ่ เอาน้ำได้ไหม เข้าใจบ่ อันเก่าเขาน่ะ คือจีได้ก่อนเรียนบ่ บ่ต้องไปเอา บ่ต้องไปเอาหลายปานนั้นเอาอยู่เข้าใจบ่ แม่นแล้วจ้ะพ่อ นี่ก็คือกันเข้าใจบ่ พวกนี้ก็มีไม้ถือครับพวกผมคิด อันนี้คือคนหลายๆเนาะ บอกไปนะแม่นแล้วจ้ะพ่อ
พ่อไพบูลย์เพิ่น
พวกท่านก็ว่าจังซั่นล่ะผมก็ว่าให้กันพ่อนี่ก็ อันนี้คือเขาเสริมเข้าไปเลยวะเอาไหมลูก เอาแบบไหมได้หน่อยบอก อย่าไปเน้นแต่ก่อนเลย เน้นผู้อื่นนำ โอ้ยโอ้โห